ผมไม่แน่ใจอเมริกันหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อเขามาอยู่บนนี้เลยเนาะ
เขามาเป็นคน มาโตที่นี่ครับเป็นสัญชาติไทยเลยครับ
อ๋อ อ๋อเขาสัญชาติไทยเลยนะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก็จะมีการตวงกาแฟ เขาเป็นคนเกิดในเมืองไทยครับ
อ๋อ
เขาเรียน
แม่โจ้เหรอ
หนังสือจบ ถ้า
哦，那个那弄好哎，弄搞多估计搞几个多少个多。
อ่า
啊，
นั่น
那个。
นั่นคือกาแฟเหรอ
ใช่ครับเม็ดกาแฟ
เขาเรียกอะไร ชื่อ
ครับเป็นเม็ดเกชาผมก็จะยังเหลือแค่นี้ครับ
โอ้
อ๋อ นี่คือเราอยากกิน
เดี๋ยว
ทำ
เกชาเม็ดเกชานะ
ไฟดับนะครับไฟดับเดี๋ยวผมต้มน้ำให้
อ่า
ยังน้ำยังไม่เดือดครับเมื่อเวลาเราไปคั่วแล้วมันจะ
ในเนี้ยนะ
มีเสียง
โดนความร้อนแรงเกินเหรอ
แครกครับเสียงแครกมันก็จะแตกถ้าแตกเป็นเม็ด
อ่า
เล็กเม็ดน้อยน้อยก็จะ
นี่เขาใช้คั่วมือหรือคั่วเครื่องอ่ะ
คั่วเครื่องครับ ก็คัดออกตัวนี้ถ้าพูดถึงรสชาติดีดีไหม มันดีแต่ ถ้าว่าจะสุกก่อนหรือว่า เม็ดใหญ่ก็จะสุกหลังประมาณนี้ก็จะไม่เสมอถ้าเป็น
อืม
เม็ดเสมอแบบนี้ก็คือเม็ดที่สุก เวลาเดียวกันก็รสชาติก็จะคงที่ครับ
อ่า อ่า
อันนี้ ถุงเกชาจะหมดแต่ถุงเกชากับจาว่าก็ถุงเดียวกันขนาดนี้
อืม
บรรจุได้100 กรัม
100 กรัมนะ
ครับเหมือนด้านหลังเนี่ยผมก็จะติ๊กด้านหลัง
อ่า อ่า
เท่าไหร่
100 กรัมผมก็ถ้าตัวนี้ ตัวเกชาผมก็ขาย800ครับตัวนี้
อ่า
แต่ถ้าตัวจาว่านี่ก็ราคา อยู่ที่300ประมาณนี้
ถุงเนี้ย
ครับ
100 กรัม อันนี้คั่วอ่อนวะ
ใช่ครับโคอ่อนครับ จะได้เกี่ยวหนึ่ง
ใช้กี่จี้อ่ะ
สองแก้ว17 กรัมถ้าหนึ่งแก้วนี่
12 กรัม
12 กรัมนะเราเขาก็จะทำการชั่ง
เยอะตัวนี้ ปีหนึ่งอย่างมากที่สุดก็ประมาณสัก200 กิโล
อ๋อ
ก็ไม่เพียงพอตัวนี้ จะเลือกพื้นที่
ต้องความสูง
หลายๆพื้นที่จะมีสักพื้นที่หนึ่งที่ เหมาะกับสายพันธุ์ชนิดนี้ครับ
มันขึ้นอ่า อ๋อมันต้องอยู่ที่ความสูงไหม
อืม
ต้องอยู่ที่ความสูงอยู่แล้วครับ
ตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะ900ขึ้น
ผมคิดว่า อยู่ที่1,200ขึ้นไปครับ
1,200 ขึ้นนะ
ครับต้อง1,200ขึ้นไป
อืม
ถ้า <coughs> เอ่อ จากพัน สี่1,500 1,600ก็แล้วแต่ที่นี่จะสูงสุดที่1,600
อ๋อ
แต่ ต้นไม้ บริบทตัวนั้นไม่สมบูรณ์ต้นกาแฟก็จะอยู่ไม่ได้
อ๋อมันต้องอยู่ในร่มเขาอะนะ
ครับ ครับจะชอบอยู่ ทัน เป็น ทิศตะวันตกมากกว่าครับ
อ๋อให้โดนแดดเช้าเนาะ
ครับ ครับโดนแดด
หรือว่าโดนแดดเย็น
เออ
โดนแดด
เอ
โดนแดดเย็น
อ ไม่ไม่อ๋อเดี๋ยวมันจะเหมือน เหมือนพระอาทิตย์มันจะไม่โดนนะครับ
ตก อ่าอ่า
คล้ายๆเหมือน
เอาแดดเช้าอย่างเดียว
ครับแดดเช้านิดนิดเดียวแล้วก็จะไม่โดนเหมือน
อ่า แดดแรงเกินอ่ะ
ของผม ครับเหมือนของผมตรงนี้เนี่ย มันจะอยู่เหมือนเขาบอกฝั่ง เอ่อ ฝั่งนู้นคือ สันเขาจะเป็นแบบนี้
มันจะมาปิด
ต้นกาแฟจะอยู่ฝั่งนี้พระอาทิตย์จะออกฝั่งนี้พระอาทิตย์จะตกฝั่งนี้
อ่าพอพระอาทิตย์ตกแล้วอ่า อ่า
ฝั่งนี้มันจะโดนแต่ก็โดนน้อยมาก
อ่า
คือมันจะพระอาทิตย์จะไม่ส่งฝั่งนี้เลยมันจะ
อ่าอ่า
หลบไปฝั่งนี้
อ่าอ่า
ไปไหนละไม่ได้เลย
ไอ้นี่กาแฟมันจะออกมาหมด อาจารย์เคนี่เขาอยู่ในน่านเลยเหรอ
เขา มีทั้งกาแฟน้ำปรินเตอร์ครับ
อืม
เราต้องการครับ
อ่า
ก็จะมีอยู่3อย่างที่เราต้องปรับให้ได้เวลา
อืม